ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กล้องมันมัวๆขออนุญาตเช็ดกล้องนะครับ อันนี้มา ตอนนี้ก็แสดงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาบักบัวกัน มากันทุกเชือกเลย ยืนท่าแร่เลย เฮ้ย จุ๊บแจง ถ้าเจอผู้บ่าวแล้วจุ๊บแจงเนี่ย เฮ้ย สวัสดีด้วยนะครับ FC เก็บ เอ้า
มึงเก็บเอาแล้วก็ออกไปเลยเดี๋ยวมันจะมั่ว
อีหยังนี่อีหยังนี่
สร้างกูให้มึงมาเอาอ่ะ
เอาบ่ฮู้เรื่องนะเขา
สั่นไปเลย
ขอบคุณครับ เฮ้ย สวัสดี FC ทุกท่านดีครับสวัสดีครับ ถ้าได้
เฮ้ยมาแล้วอุ้ยเลย
ใบแดงไป รีบพาแสนคูณไปหาบัวเลย ตอนนี้ FC เยอะแล้วพะนะ เฮ้ยข่อยว่าสิไปแวะกินนมก่อนจะข้าว ข่อยว่าสิไปแวะกินนมก่อนจะข้าวจังสิไปหาบักบัว ตอนนี้ก็เดินชิวๆ เดินแบบชิวๆนะครับ จะกลับบ้านเดี๋ยวแวะกินนมก่อน เอ้ย ตอนนี้คิดถึงเสี่ยวมากเลยนะครับ บักแสนคูณนะครับ เฮ้ย ตั้งหน้าตั้งตาไปรอกินนมนะครับ โอ้โหดูเด็กๆนักเรียนนะครับ ได้ค่าไอติมแล้ว มามาบักลาเดี๋ยวสิอ้ายสิพาไปกินนม กินนมเสร็จเดี๋ยวจะพาไปหาบักบัวนะครับ เฮ้ย มานี่ ตามีไวตามิลบ่ เอา2 ขวดครับ วันนี้ป้าอิน เลี้ยงนมเองแสบ เอากี่ขวดครับพี่อิน ตอนนี้วัยรุ่นเราเริ่มหิวแล้วอ้าปากถุง อ้าปากโชว์ โอ้โห มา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 นี่มานี่ว้าย เอา5 ขวดป๊าดจะกินหมดบ่ล่ะครับ บ่มีบ่ครับ ร้านนี้ไม่มีนะครับ ร้านนี้ไม่มี ไปร้านใหม่ครับ ไปร้านใหม่ ว่าวัยรุ่นเซ็งเลย ไม่ได้กินเลยวันนี้วัยรุ่นเซ็ง เดี๋ยวทักไปในไลน์นะ ครับผมได้ครับผมได้ มื้อนี้บ่มีนม ไม่ เข้าซอยก่อนครับ เข้าซอยก่อน <laughs> หมุนมา ร้านขายนมบ่มีเลยวะ หาซื้อนม ไปเดี๋ยวเราจะกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่อินยังไงก็ทักมาทางไลน์นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อให้ เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ เดี๋ยวไปซื้อให้ เดี๋ยวเอาแสนคูณไปเก็บก่อน ไปขอบัว นี่ มามาครับมาห่วยต่างนี่เนาะ จุ๊บแจง <laughs> กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ไปกลับบ้านก่อน
เด็ดไงเนาะ
แสนคูณแบบว่าเอ้ย มื้อนี้ข่อยเซ็งเลย มื้อนี้ข่อยบ่ได้กินนมเลย ซุมื้อข่อยคือได้กินวะ มื้อนี้ข่อยบ่ได้กินนมเลยนมตลาดแล้ว เฮ้ย เสียคำ มื้อนี้ข่อยบ่ได้กินนม ข่อยเลยจะเซ็งๆนิดนึงนะครับ โอ้ย เนาะเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกัน เดี๋ยวแวะไปหาบักจอยสักนิดนึงนะครับแม่แม่ FC เฮ้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับแม่แม่ FC ก็ป้องกันกันด้วยการ ใส่แมสด้วยนะครับหน้ากากอนามัยนะครับนะ เมื่อวาน FC ได้กระจำโทรมากำชับมากเลยนะครับ เรื่องแมสนะ บางคนนะปิดแต่ปากอย่างนี้ครับ จมูกยังหายใจได้เหรอเฮ้าเฮ้าเฮ้า โอ้โหถือของบักจอยแล้วบัดนี้ แสนคูณมาแล้ว บักจอยบักจอยถอยถอยถอยเฮ้ยอ้ายอ้ายเจ้าอย่ามาเนียนกินหญ้าข่อยเด้ออ้าย เจ้าอย่ามาเนียนกินหญ้าเอาข่อยเด้อ ถือค้อนข่อยเด้อ อ้าย อ้ายแสนคูณอยากถือขาหลังข่อยบ่ <laughs> ขาหลังเด้อบักแสนคูณ เฮ้ย ถอยถอย ถอย เฮ้แกล้งเดินมาหาน้องที่ไหนได้นะครับมา ขอกินมายืนเนียนกินหญ้านะครับ ไปไปไปบักลา อ้ายอ้ายไปได้แล้วแม่ข่อยสิบ่อิ่มมาห่วย <laughs> เอิ้นบ่กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ โอ้ยต้องพาแสนคูณกลับบ้านก่อนนะครับผม ซื้อยา ชิมหญ้าหน่อยสักคำพะนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้กินไปหลายคำ ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ อะไรนะเอาแสนคูณรู้โอ้โหรู้การทำงานทุกวันนะครับนี่ เดินพาเดินกลับบ้านนะครับ ชิวๆเลย เดินแบบชิวๆเลย พาวิ่งก่อนมา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> มาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยบักแสนคูณวิ่ง หางวิ่งครับเคยเห็นไหมเอ้ยไปแล้ว เออ เอาเกิน เกิน <laughs> ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับแม่พี่อิน ตอน อะไรนะ นมไม่พาแสบไปแวะ เอามะพร้าวถอดเสื้อ200คะแนน ได้ครับผม โอ้ยเมื่อย วิ่งมาเมื่อกี้เหนื่อยเลย มะพร้าวถอดเสื้ออยู่ไหน มะพร้าวถอดเสื้ออยู่ไหนครับ ใครก็เมื่อยแต่ว่า นี่มาถึงบ้านแล้ว วิ่งมาทีเดียวเหนื่อยเลย เดิน ดีๆไม่เหนื่อย พากันวิ่งละจะเป็นลม เฮ้ยเซียวให้หากินหยามเนี่ยเซียว เซียวเซียวให้เอาให้เอากินหยาน้ำแน่ โอ้โหย มันเป็นจะไหนเด้อบัดนี้ ให้บักแสนคูณ สู้อย่างมาตีเนียนกินหยากูเด้อ เฮ้ยถอยถอยถอย โอ้ยมาหากัน เฮ้ยถอยถอย เวลาวิ่งอย่าใส่แมส <laughs> ตอนนี้จะเป็นลมแล้วนะครับผม ให้บักแสนคูณมันถือของกูแท้แล้ววันนี้ มันถือของกูเอ้ย <laughs> อย่าฝึกประตุม เอ้ย วันนี้คอนเจียวนะครับรอรับคะแนน500คะแนนนะครับ เจียวอ้น คนละ500คะแนน เมากับค่อยนี่แหละ ฮะ จากคุณพี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูไลน์ใหม่ก่อนจำไม่ได้นะครับ ป่ะยังดอก จำซื้อเราไปได้ แสนคุณบอกสบายสบาย ฮะ เออ เฮ้ยเซียวมื้อนี้เราบ่ต้องตีกันดอกกินหญ้านำกันนี่ล่ะ มันหมานกันแต่เช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นถอยถอย วัยรุ่นมานี่ก่อนวัยรุ่น ถอยถอย ไม่ เว้ากันบ่ฮู้เรื่องแล้วนะครับตอนนี้ถอย ใช่ครับ เนี่ยไผบุญบ่ได้มาครับมื้อนี้มา เฮ้ยคุณ
อันนี้เอาให้มากไปเลยนะบอล
มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตั้งจัดระบบใหม่ก่อน ให้บักบัวก่อน อันนี้บักสวดครับบักสวด ครับก็เร็วบักสวด ครับเสียงแหบด้วย เสียงแหบ เสียงแหบอยู่ใส่เสียงแหบ โอ้ยบักสวดเอ้ย
เอ้าบัวบานบ่กินแล้ววะ
<laughs> บักบัวเบื่ออ้อยแล้ว อันนี้สายจวดครับบักแสนคูณมันสายจวด สวัสดีครับน้องแสนคูณ สวัสดี FC ทุกท่านด้วย
อ้อยอันนึงโอ้จังเก่า
เด้อครับ โอ้ยเนาะคุณจ๋าคุณใจเย็นๆรู้สึกว่าคุณนี่หิวมากนะ ไปกินอยู่ลานแสดงมายังไม่อิ่มสวดได้สวด ถอยสวดถอยสวดถอย นั่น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 
อิ่มไหมเนาะ
ถอยมาเร็วอุ้ย มันคือมึนแท้นอลูกชายเฮานี่เนาะ ถึกยังมาหูเดือดสัตว์ FC มา ป้อนกล้วย
ความนั้นนะครับ สายโยน
อันนั้นสายดึกครับ <laughs> มาเนี่ยมา ทัดถึงทัดทัดถึงทัด เบาลูกเบา ไม่ต้องรีบเดี๋ยวได้กิน สวดสวดสวด สวดเอ้ยสวดถอยสวด กรุณาอย่าตาสวดนะครับถอย
อย่าเป็นคู่อริกันเด้อเฮา
โอ้ยแม่ค้าหมวกแอปเบลมากวันนี้ทาปากแดงด้วย หือ บักแสนคุณบอกว่ายังไม่อิ่มเลยพ่อเอามาอีกได้ไหม ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องเผื่อท้องไว้กิน มะพร้าวถอดเสื้อกับ นมเย็นๆ5 ขวดนะครับไวตามิลโอ้ยบ่ได้ไม่ได้ ไวตามิลไม่ได้ครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา <laughs> ไปหาเราต้องไปหาซื้อนมที่ไม่มียี่ห้อนะครับผม
เจ๊ไฟออก
นั่นนั่นนั่น โอ้ยเนาะ
โอ้เอากินหมดแล้วมีแต่อ้อยบ่กินแล้ว
<laughs> วันนี้สายจวดสายจวดโอ้โห สายจวดครับ ขอบคุณครับด้วยลูกครับสวยๆ โอ้แล้ว ขี่ข้านครับขี่ข้าน ขี่ข้านครับ สวดกินหน่อยสวด สวดกินหน่อยเอ้ย จำ อย่าสิลืม ว่าแต่ร้านมะพร้าวอยู่ไหน ไปเอาพี่ เดี๋ยวนะครับไปเอาเลยพี่จ่ายตรง ไปที่ร้านมะพร้าวอ๋อ ร้านมะพร้าวที่อยู่หน้าศูนย์โค้ชใช่ไหมครับพี่อิน ไปโอเคเดี๋ยวผมเอาแสนคูณไปเก็บก่อน เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยกี่ลูกครับพี่อินกี่ลูกผมจะได้บอกเขาถูก แสนคูณงัดหน่อยงัดกลางแดดเลยตามเร็วๆงัดดีๆ ฮึบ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 งัดงัดทางงัดงัดทางงัดโอ้โหพอแล้วครับ เหนื่อยแล้ว6 ลูก 200 คะแนนได้ครับกำลังจะไปเอานะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาเดี๋ยวเอาแสนคูณไว้ก่อน นะครับ ให้เชือกไหนบ้างครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาต ตั้งกล้องไว้ก่อนถอยถอยคุณ
แต่ก็ลมเนี่ยคือแน่ อาบน้ำปะ ไปโทรศัพท์บอกข้างนอกว่าบดูเนอะกูบดูเนอะกู บดูน้องกู
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเอากัน ให้บ้านเสียบคูณนั่นแหละค่ะอ๋อ ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะขี่รถไปเอานะครับแป๊บหนึ่ง พี่อินรอดูร้านด้วยนะครับว่าถูกร้านหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปแต่มันมีอยู่ร้านเดียวครับมีอยู่ร้านเดียวนั่นแหละ โอ้ โอ้พาชมศูนย์คดครับวันนี้พาชมศูนย์คด สีดอทันใจ วันนี้พาชมศูนย์คด พี่บัวขาวกับน้อง บ่อพลอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่นิ้งหน่อง วันนี้นักท่องเที่ยวพอได้อยู่นะครับเยอะเหมือนกัน นักท่องเที่ยวก็มีบ้าง เอ้า วันนี้ร้านหายครับร้านหายพี่อิน ร้านหายครับร้านหาย ร้านหายจริงๆครับวันนี้ รถมะพร้าว รถมะพร้าวบ่ทันมาบ่ มะพร้าวสอดเสื้อไหม มื้อนี้บ่ทันมา ไปใส่ปะ วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ
บ่โทรหามันเอง
โทรหาบ่ถือ
อ่ะก็ไปชอบหาบักข้าวทบเสือเอฟซีก็สิเมาหรอวะ โทรหาละ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเป็นซาเล้งนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าร้านที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราขี่รถดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อยู่บ้านดาวหรือเปล่า บ้านเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูบ้านดาวครับเดี๋ยวไปดูบ้านดาว เฮ้ยไปบ้านดาวก่อนนะ วันนี้คอยจะไปบ้านดาวแล้วเด้อวันนี้เด้อ FC รอดูกันเด้อ น่าจะอยู่บ้านรถมะพร้าวกำลังไปจ้าบอกรอ20 นาทีอ๋อครับผม โอ้ยผมนี่ก็ไม่น่าใจร้อนเลยนะครับ อุตส่าห์ขี่รถตามมาถึงที่ ที่ไหนได้ไปอยู่บ้านหมู่ดาวนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปเอาไวตามิลมากินก่อน ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวดูเวลานะครับ รอก่อนควันอุ้ยครับผม เดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้เราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน เอาจากขี่รถใครมา มาปิดโทรศัพท์ไว้เลย
50 ถ้วยนะครับ
วันนี้แค่50ถ้วย ลำโพงเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> เสียงหาย วันนี้ทำแค่50ถ้วย พี่น้อยแท้ เสียงบ่มีตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับไข่ย้อยผู้น่ารัก วันนี้เซ็กซี่มาก ฮะ เพราะว่าเจ้าบ่ทันได้อาบน้ำบ่ เฮ้ย
อาบแล้ว
อาบแล้ว
มื้อ
มื้ออื่น มื้ออื่น โอ้ยตายแล้วนะครับ อันนี้เขาจะเก็บจานไปล้าง เด็กเสิร์ฟครับเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ <laughs> วันนี้ก็หมวกน่ารักแท้วะ โอเคนะครับเดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมากินมะพร้าวกัน มะพร้าวจากพี่อิน มาส่งถึงที่เลยนะครับ ฮะ 1 3 6หน่วยเอง <laughs> ซีโอถามจากหน่วยจากหน่วย6ลูกนะครับ1 2 3บักแสนคูณยาย6ลูกนะครับโอเคนะครับไลฟ์หน้า กินมะพร้าวกัน สำหรับไลฟ์นี้พรายเสือ เลี้ยงเลยเฮ้ย พี่อินเดี๋ยว รบกวนมาชมไลฟ์หน้านะครับเราจะป้อนมะพร้าวให้เด็กๆนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ต้องขอตัวปิดไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกทีนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ